ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ ก็ที่เขาชีนะครับ มาบเอียงศรีราชานะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ ของวันที่แปดนะครับ เดือนหนึ่งหกแปดนะครับ ก็ความสูงนะครับ ก็จะเฉลี่ยความสูงนะครับ ด้านข้างก็ความสูงเฉลี่ยอยู่รวมรากฐานนะครับ อยู่ที่เมตรเจ็ดสิบเซนนะครับ รวมรากฐานนะครับ ครับก็จะเสริมด้วย เหล็ก ดี บี นะครับ ยี่สิบห้า มิลนะครับ ทุกระยะ หนึ่งเมตรยี่สิบเซนนะครับ ก็ ทุกระยะ สาม เมตรก็จะใส่เป็นเสาลวดหนามนะครับ สูงที่เมตรห้าสิบเซนนะครับ ครับก็ จะเน้นเรื่องความแข็งแรงนะครับ เป็นหลักนะครับ ด้านหลังก็จะสูงนะครับ รวมรากฐานอยู่ที่ สองเมตรสามสิบเซนนะครับ ด้านหลังนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ก่อนะครับ ด้านหลังนะครับ แต่เทรากฐานเรียบร้อยแล้ว ครับความยาวก็ร้อย ยี่สิบเมตรนะครับ รอบที่นะครับ แบบนี้ ครับก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทรศูนย์แปดสาม ศูนย์ห้า แปดห้าหนึ่งห้านะครับ รับออกแบบติดตั้งนะครับกำแพงหิน เรียงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ช่างนุพัทยาครับ ที่เบอร์โทรศูนย์แปดสาม ศูนย์ห้า แปดห้าหนึ่งห้านะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำ คลิปให้ได้รับชมนะครับ เพื่อเป็นไอเดียนะครับ ในการทำรั้วบ้านกำแพงบ้านนะครับ ก็จะอัปเดตให้ดูกันจนฝางานจะเสร็จนะครับ ก็อันนี้ก็จะรับติดตั้งลวดหนามด้วยนะครับ ก็ประตูทางเข้านะครับ กันแนวที่นะครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ